สวัสดีครับ Jupiternice วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดปัฐวิกรณ์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่คนในตลาดน้อยลงเนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองเราไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ใครที่ เดินทางไปไหนก็อย่าลืมแมส ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคน รักษาสุขภาพด้วยกันนะครับ ไป เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนไปดูดีกว่าว่าในตลาดวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับไป นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ร้านพี่แก่นกันดีกว่านะครับ ผมก็ แวะมาหาแกสักนิดหนึ่งนะฮะ ตลาดก็โล่งนะพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่มานะทุกคน แต่ว่าพี่แก่นมาอยู่นะ โอ้มันนั่งอยู่คนเดียวเลย สวัสดีครับผม เนี่ยอะไรตอนนั้นอ่ะโอ้มี7D ตัวเราถือให้หน่อยเดี๋ยวดู 7D พี่แก่นก่อน อ่ะ ดูหน้ากล้องตัวนี้นะ ดู 7D หน่อย ยืมใช้สัก3 เดือนนะ
เอาเงินวางไป5,000ก็จบ
<laughs> โอ้โหคน อ๋อนี่มันฮูดมันใช่ไหมกัน
ได้ครับ
ดูดิทุกคน 7D เท่าไหร่ตัวนี้นะพี่กัน
5,500
ฮะ
55
5,500
ทำไมมันถูกจัง
ถ้าขายถูกก็เอาไป8,000
<laughs> น้องมัน 7D ธรรมดาใช่ไหม อ๋อในช่องเสียบไมค์เลยด้วยนะ แต่ใช้ได้หมดทุกอย่างใช่ไหม
ครับผมเรียน50 มม.
อ๋อเลนส์ fix 50นะทุกคน 7D fix 50เดี๋ยวนะ
ไอ้ตัวนี้ซูมยาวมาก
นี่
ไอ้โซนี่นะ
โหมดที่มันออกจอนี่ทำงานนะพี่กัน
มันออกไม่ได้ ตัวนี้มันเป็นตัวกึ่งโปรมันจะมองที่ช่องมอง แต่ถ้าถ่าย AVO
อ๋อถ่ายวิดีโอนี่แหละอ๋อออกเลยใช่ไหม
ถ่าย AVO จะนี่ช่องมอง
นี่ ดูโฟกัสก่อน อ๋อ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ 5,500 สุดยอด โอ้ เลนนี่แบบ ใกล้มากเลยนะ fix 50เนี่ยนะเราเปลี่ยนเลนอ่ะเนาะถ้าอยากแบบ
มันเป็นเลนมันใกล้อย่างเงี้ยเลยเหรอ
มันเลนหลังละลายไงใช่ไหมกัน
มันแบบ อ๋อ
ถ้าไม่ต้องการเลยก็เอาไป4.5
อ๋อไม่ต้องการเลนสิแล้วจะเลนไหนมาทีเนี้ย <laughs> เราจะเลนไหนมาแล้วครับทีนี้
เอาเฉพาะคนที่
นี่ไม่สายต่อนี่ด้วยเนาะใช่ไหม
เหมือนเป็น Type C
HDMI ป่ะ
HDMI เหรอ
ไว้ถ่ายหนังละครกันอะไรเงี้ย
ก็แน่นอนแล้วพวกนี้เขาจะถ่ายหนังถ่ายละคร 6D 5D 5D 6D 7D เขาถ่าย
7D ใช่ นั่นน่ะโซนี่ตอนนั้นน่ะ
อันนี้จะเป็นธรรมดาแต่ว่า ซูมได้ไกลมาก
อ๋อ ไปถึงดาวอังคารใช่ไหมเดี๋ยววางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้ดูได้ตอน
ซูมไกลได้มากเลย
โซนี่ตอนนี้ก่อน
63x อ่ะ
อ๋อขอนั่งแป๊บนึงนะ นี่ก็ได้ยืนไปก่อน อ่ะ มันจะซูมไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวซูมตรงนู้นนะ หลังคาจั่วบ้านนู้นนะ ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่ ใบไม้ดวง สุดละสุดละ
เห็นชัดปะ
เออ จะดูใบไม้ดูใบไม้ ใบไม้ต้นไม้ต้นนี้นะ เราซูมออกนะ ปืด ไกลมาก ไกลมาก เท่าไหร่กันตอนเนี้ย
2,000นะ
อ๋อนี่2,000นะทุกคน
แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่เลนใช่ไหมทีนี้
ใช่ ไฮไลท์อยู่ที่เลนส์ซูม 63x ดูเด็ไม่เห็นแทบไม่เห็นเลยเห็นปะพอซูมเสร็จปั๊บดูเด็ เห็นยันใบไม้ดูเด็เห็นปะ อ่ะ สุดละ น่ะ โอ้เห็นยันเส้นใบไม้เลย 2,000นะทุกคนตอนนี้นะ ติดไงเนาะติดตรงนี้ หาตัวนี้คืนก่อน นะ เดี๋ยวดู 7D ต่ออีกนิดนึง 7D ตัวนี้เนี่ย ไว้สำหรับ คนที่ ถ่ายหนัง ช่างภาพโปรก็ได้ตัวโปรแล้วมั้งตัวเนี้ย โหมดวิดีโอ ถ่ายวิดีโอละ เนี่ย แล้วก็ถ่าย สตาร์ท เมมเต็มป่ะ เราน่าจะเต็ม เพราะพวกนี้เวลามัน กดอันเนี้ยเนาะเลนมันจะดังนิดนึงอะเนาะ
กล้องมันจะห่างกัน
กดโฟกัสเออ
ไอ้พวกนี้เขาจะใช้ถ่ายหนังถ่ายละครกัน
เราก็อยากจะประมาณสุดมันต้องหาเรียกว่าหาอะไรวะ หาโฟกัสเอง 5,000นะทุกคนชุดเนี่ย 7D อ๋อตอนนี้มันมี Mark 1 Mark 2 Mark 3ใช่ไหม
หมอหนึ่งเฉพาะไอ้พวก 6D
อ๋อ
5D 6D
อ๋อถ้า 7D เป็น Mark อะไรพี่
6D ตอนนี้น่าจะเป็น Mark 3นะไอ้ Mark 2
อ๋อ Mark 2ใช่ไหม แล้วนี่มันออกได้ป่ะตัวเนี้ย
ออกได้ดีนะดีดีดี
ปุ่มนั่นไงมีปุ่ม
อ๋อ นี่เลนส์ fix 50อ๋อโฟกัสใน manual ก็ได้ใช่ไหมอ๋อ นี่พี่กัน ส่วนมากเขา manual หมดอะ manual focus หมดอะ5,000 5,000
5,500
1,500อืม
เบอร์
มันชัดเบอร์ไง โอ้น่าสนใจค่ะแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวขอดูราคาตลาดแป๊บหนึ่งนะครับ 7D 5,500ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะอยู่หรือเปล่านะครับ มี G-Shock ด้วยเหรอพี่แกนมีคนถามหาอยู่มา นาฬิกา G-Shock พอละอย่างอื่นดูไม่เป็นแต่ G-Shock แค่นั้นแหละ อ๋อ ไงทุกคน G-Shock
แล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่ นี่ก็สวยอยู่นะ อันนี้ก็อ๋อรุ่นเดียวกันเลยปะ อ๋อรุ่นเดียวกันเลย ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะทีนี้ไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม
ฮะ
หาเจอว่า M50 อ่ะ
โอ้ M50 แคนนอนนะ ยาก
หายากใช่ไหมเพราะคนมันใช้เยอะอยู่ไง
M50 คงไม่ได้มาสองตัวส่งไปหมดเลย
ลูมิกมีไหมโซนี่อ่ะ
นี่ผมก็ส่งไป
ไม่ไอ Lumix แต่ว่ามันเป็น GX85 อะไรพวกเนี้ย ถ้ามีถ่ายให้ดูหน่อยนะ
ก็มีนะ
มีฮะ โอเคมีปะ ที่มันมีรูเสียบไม้ด้วยนะ G85 ปะ นี่เดี๋ยวพี่แกนดูก่อนนะแป๊บนะครับ นะของพี่แกนน่าจะหมดแล้วนะครับพี่แกนวันนี้ครับขอบคุณนะครับพี่ครับที่น่าเจอกันนะ
ครับผม
อาจจะมา ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูฝั่ง ตลาดฝั่งโน้นดีกว่า มีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ คนก็น้อยน้อย คน ไม่ค่อยออกมานะครับทุกคนเขาก็น่าจะ อยู่บ้านนะ แต่ว่าก็มีบางส่วนที่เขาก็มาเดินเหมือนกันแหละ ไหนดี ลองซื้อน้ำก่อนใช่ไหม แล้วเดินตามมาก็แล้วกันนะ เดินทะลุไปทางนู้นนะตามมานะ ไปทุกคนไป เดี๋ยวเรามาดูตลาดฝั่งนี้ดีกว่านะครับ ว่า จะมีอะไรบ้างโอ้ ร้านก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะทุกคนเหมือนเดิมอะโล่ง ร้านพ่อค้าแม่ค้าก็ ไม่ค่อยมี ต้องค่อยๆดู ทีละหน่อยทีละหน่อย ว่าจะมีอะไรบ้าง ค่อยๆเดินดูกันทีละหน่อยนะครับ คนพอมีอยู่แต่ว่า ไม่เยอะเท่าไหร่ ผมว่าผมจะกลับหลังหันแล้วล่ะไม่มีอะไรแล้วล่ะตรงเนี้ย หมด ร้านก็หมด ไม่มีอะไรละ ดูบรรยากาศเอาก็แล้วกันนะครับ ไป มีตรงไหนอีกบ้างเนาะ มันไม่มีอะไรทุกคนเราจะเอาอะไรไป ทำคอนเทนต์ดีโหโดดรถนี่ ร้านเสื้อผ้าเยอะนะ กระเป๋าดูดิ ไม่มีแล้วหมดแล้ว ร้านหมดแล้ว สุดแล้วเนี่ยวะเนี่ยนี่ก็ธนาคารแล้วนะ ไปเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจจะ ยกกล้องไปสักรอบหนึ่งแล้วกันนะทุกคน อ่ะทุกคน มาต่อกันดีกว่า เงียบเหงาอ่ะ เดี๋ยวดูซอยนี้ก็ได้ไปให้สุดซอยก็ได้ ไป มาแล้วก็ต้องไปให้สุดซอย พวกสายเราไม่มีแล้วคุณ อ๋อนี่ไงสาย พร้อมคนละร้านกันนี่หว่าร้านนั้นกับร้านนี้ ร้านสายอยู่ตรงนี้กันนะ โอ้สายก็หายไปเยอะแล้วเหมือนกันนะเนาะ
เหมาไปไง
เออ ใช่ ก็เพลงก็เยอะเหลือเกิน นี่โล่งในตลาดไหมไม่ลมปลิว ลมปลิวลมพัด ไม่ใช่ลมปลิวเลยลมพัด ไป เออ มันต้องไปหาของเก่า ก็45อันนี้ก็ได้นะ คนละครึ่งได้ด้วย ทำมา